สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาเจอกับครูอีกครั้งนะคะ เป็นครั้งที่สี่ อี พี สี่ กับวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็จะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องหนูปลูกต้นไม้ เรื่องที่นักเรียนจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องพันธุ์พืชที่ควรรู้จัก เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ไปเริ่มกันเลยนะคะ พันธุ์พืชที่ควรรู้จักนะคะคุณครูนำมาวันนี้คือผักสวนครัวค่ะ ผักสวนครัวเราก็จะปลูกไว้เพื่อรับประทานค่ะ ซึ่งส่วนที่ใช้มาเป็นอาหารนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยดอกค่ะ ครูยกตัวอย่างนะคะ เช่น ดอกแค ดอกสโหนและกะหล่ำดอกค่ะ ส่วนใบและต้นนะคะ ก็เช่น ผักคะน้า ผักชี ผักกาดหอมค่ะ ส่วนหัวหรือรากนะคะ ที่เรานำมาใช้ทำอาหาร ก็เช่น แครอทค่ะ หัวหอม มันฝรั่งค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ ผลหรือฝักที่เรานำมาใช้ทำอาหารค่ะ อ่า มะเขือเทศ ฟักทอง ถั่วฝักยาว นี่คือครูยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเรียนทราบหรือเคยทานผักชนิดไหน ลองเอาไปตอบในใบงานดูนะคะ ต่อไปค่ะ ผลไม้หรือไม้ผลค่ะ อ่า ไม้ผลก็คือพืชที่ปลูกไว้เพื่อรับประทานผลเป็นส่วนใหญ่ค่ะ มีอายุยืนยาวปลูกครั้งเดียวได้ผลผลิตทุกปีตามฤดูกาลขึ้นในที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ อ่า ยกตัวอย่างเช่นส้มค่ะ มะม่วงค่ะ มังคุดและก็ทุเรียนค่ะ อ่า ส่วนพืชไร่นะคะ พืชไร่ก็คือพืชที่ปลูกไว้เพื่อรับประทานผลและส่วนต่างๆของต้น เป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารและผลิตภัณฑ์ต่างๆ เป็นพืชอายุสั้น ชอบดินร่วนซุย ระบายน้ำได้ดี ทนต่อโรคและแมลงไม่ต้องดูแลมากค่ะ เช่นถั่วเหลืองธัญพืชต่างๆ มันสำปะหลังฝ้ายค่ะ ส่วนไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนี่ก็มีอยู่ใบงานนะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ปลูกขึ้นเพื่อให้เกิดความสวยงามในบริเวณต่างๆ เช่นรอบบ้านเรานะคะ แบ่งเป็นสองประเภทคือไม้ดอกและไม้ประดับ อ่า ไม้ดอกก็ครูยกตัวอย่างคือชบา กุหลาบ ส่วนไม้ประดับนะคะ เช่นผู้ดาค่ะกับเฟิร์น ต่อไปประเภทของพืชนะคะ ประเภทของพืชสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท อ่า คลิปนี้เอ็นหน้านี้นะคะ ก็จะมีใบงานที่ครูให้ไปด้วยนะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้ในใบงานในหน้านี้ไปตอบในใบงานของเรียนได้เลยค่ะ อ่า แบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทของพืชคือพืชสวน แล้วก็พืชไร่ค่ะ พืชสวนก็เป็นพืชที่ต้องดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดค่ะ ตั้งแต่การเพาะเมล็ดการเตรียมดินการใส่ปุ๋ย ให้น้ำควร อ่า กำจัดศัตรูพืชและการเก็บเกี่ยวได้แก่ ผัก ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับ และพืชสมุนไพรค่ะ เห็นไหมคะ ในภาพเลย มีทั้งผักผลไม้ แล้วก็พืชสมุนไพรนะคะ นี่คือพืชสวนนะคะ ต่อไปพืชไร่ค่ะ จะมีพื้นที่ในการปลูกเป็นบริเวณกว้าง ไม่ต้องพิถีพิถันในการปลูกมาก ซึ่งพืชไร่สามารถแบ่งตามการให้ประโยชน์ได้ดังนี้ค่ะ พืชให้ผลและเมล็ด อ่า พืชให้หัว พืชให้ใบ พืชเส้นใย พืชอาหารสัตว์ พืชให้ความหวาน พลังงานและน้ำมันนะคะ เนี่ยพืชไร่เห็นไหมคะ นี่ครูนำรูปมาก็จะมี ข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง ปาล์ม อ้อยนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้เรียนรู้และรู้จักพันธุ์พืชกันไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนี้ให้นักเรียนทำใบงานที่สี่เรื่องพันธุ์พืชที่ควรรู้จัก ให้นักเรียนเขียนชื่อและวาดรูปพันธุ์พืชแต่ละประเภทมาอย่างละหนึ่งชนิดนะคะ เช่น ไม้ผลหนึ่งชนิด ผักสวนครัวหนึ่งชนิด ไม้ดอกหนึ่งชนิด และไม้ประดับมาหนึ่งชนิดนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปและเขียนชื่อมาในพันธุ์พืชแต่ละชนิดนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ครูก็ขอฝากให้นักเรียนดูแลสุขภาพตนเองด้วยนะคะ ออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย